แต่ฟังพี่ไว้ นายกกิรติศักดิ์ที่ผมกล้าพูดเพราะเพราะผมไปดึงมาเข้ามาลำบากเมื่อก่อนเขา ยิงนกตกปลาผมดึงมาเป็นนายก เขาลำบากอยู่ยี่สิบหกปีแล้ว เรื่องไม่ใช่เรื่องนะครับเรื่องคนที่จะมีความสุขกลับมาต้องทุกข์กลับเป็นนายกให้เพื่อนด่าเช้าด่าเย็น แต่ไม่เป็นไรครับอาจารย์นิวัฒน์หนังยังไม่จบ นะครับดูดูกันไปที่น้องทักท้วงก็มีเหตุผล นายกท่านก็มีเหตุผลของท่านเอารถไฟไม่ทำที่ ริมริมเขื่อนก็โอเคแต่เรื่องรถไฟเนี่ย ท่านได้ไปเช็คมาแล้วว่าผลมลภาวะ ของเครื่องยนต์เนี่ยมีค่าเท่ากับรถกระบะปิกอัพคันหนึ่ง ที่จะออกควันออกอะไรมานี้นะแต่เราก็ ค่อยพูดกันต่อไป แต่อย่าเพิ่งโกรธกัน คุยกันให้รู้เรื่องทะเลาะกันบ้างหรือว่าดีกันบ้างไม่เป็นไรนะครับขอบคุณครับ
ครับเอาอย่างนี้ครับ เรื่องนี้นะฮะมันไม่ใช่ของวันนี้ วันนี้เรามาทำประชาคมเมืองนะครับเรื่องของยุทธศาสตร์การพัฒนา วิสัยทัศน์ยุทธศาสตร์การพัฒนาแล้วก็รับฟังประเด็นปัญหาแล้วก็เสนอข้อคิดเห็น เรื่องนี้นั้นก็เป็นเรื่องที่เราบอกว่าเป็นเรื่องที่ต้องคุยกันในโอกาสต่อไป นะครับ เพราะว่าเวลายังมีโอกาสที่จะคุย ส่วนเงินนั้นเนี่ยผมไม่ได้ใช้เงินของเงินกู้ไม่ได้ใช้เงินเทศบาลนะครับแต่ว่าเป็นเงินที่ผมต้องไปหามา เพื่อทำให้ได้ในโอกาสต่อไป เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นั้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า เราเราต้องพูดคุย นะครับในอีกโอกาสหนึ่ง นะว่าผมต้องทำประชาคมเมืองอีกครั้งหนึ่งนะครับเรื่องนี้ นะฮะ ต้องขอบคุณพี่มีที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมาแต่ว่าโอกาสนี้นั้นก็คงไม่ใช่เป็นโอกาสที่เราพูดเรื่องนี้นะครับต้องขออภัย เพราะฉะนั้นก็ผมคิดว่า ก็คงจะต้อง สรุปนะครับ ว่าในเรื่องของการทำประชาคมเมือง วันนี้ เรื่องของยุทธศาสตร์ มาจากวิสัยทัศน์ของการ ท่องเที่ยวนะครับเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางด้านประวัติศาสตร์